สวัสดีค่ะ เลข 6 กับเลข 8 นะคะ เลข 6 ค่ะ เป็นดาวธาตุน้ำมาเจอกับลมคือเลข 8 นะคะ ราหูของเรานะคะ เลขนี้นะคะบ่งบอกนะคะว่าผู้ที่ถือเนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดพลิกแพลงเอาตัวรอดเก่ง แต่มักจะทำผิดเป็นถูกนะคะทำถูกเป็นผิด มีมิจฉาทิฏฐิเข้าครอบงำอะค่ะเขาจะมัวเมาลุ่มหลงได้ง่าย แล้วก็หาเงินได้หลายทาง แล้วก็พร้อมใช้จ่ายได้หลายทางเหมือนกันนะคะ เลขนี้ค่ะบางทีก็จะมีความรักที่ ผิดธรรมชาติไปได้นะคะ แล้วก็ทำตัวแปลกๆ มีความรักแปลกๆนะคะ แล้วก็ชอบอาจจะเที่ยวกลางคืน ทำธุรกิจสีเทานะคะ หาเงินใช้ได้คล่องนะคะ ก็ระวังโรคช่องท้องนะคะ โรคเกี่ยวกับระบบผู้หญิงทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ เลขนี้นะคะ เป็นเลขที่ว่าถ้าเกิดใครใช้แล้วเรามัวเมาลุ่มหลงในอบายมุขเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้ก่อให้เกิดเหตุการณ์ผิดกฎหมายขึ้นมาเพราะความโลภนะคะ อาจจะมีคดีความนะคะ ติดคุกจองจำได้ เพราะอาจจะเข้าไปพัวพันกับสิ่งเสพติด หรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะรวยเร็วขึ้นมานะคะ เป็นเลขที่น่าระวังเลขหนึ่งเหมือนกันนะคะ สนใจวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ถอดรหัสวันเดือนปีเกิดนะคะ เปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำ ติดต่ออาจารย์ Anya Prommayan มาได้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กัน สามารถดูคลิปย้อนหลังเกี่ยวกับเบอร์มงคลนะคะ ที่เหมาะที่ใช้สำหรับตัวคุณได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ